สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Bread Bed Books ค่ะ ซีรีส์ Beauty with Age ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ ประเด็นของวันนี้เรากำลังจะพูดถึงความสวยโดยธรรมชาติและสวยด้วยวิทยาศาสตร์และกันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จริงๆแล้วเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องนี้มันจำเป็นจะต้องพูดไหมหรือว่ามันยังคงเป็นประเด็นที่น่าพูดถึงอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเราก็ยังเห็น ยังคงมีคน ถามกันอยู่ว่าชอบความสวยแบบธรรมชาติหรือว่าความสวยแบบศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันยังคงมีคำถามแบบเนี้ยมันผุดขึ้นมาในโซเชียลมีเดียอยู่บ้างอะนะคะมันทำให้เราก็สงสัยเหมือนกันว่า เรายังถามกันเรื่องนี้อยู่อีกหรอแต่ ก็เดาว่ามันคงยังมีเรื่องเนี้ยเราคงต้องถกเถียงกันไปไม่จบไม่สิ้นน่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะมาแสดงความคิดเห็นละกันถือว่าเป็นแค่หนึ่งความคิดเห็นที่ ในอีกมุมมองของเราคนเดียวนะคะว่าเราคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ จะต้องบอกว่า เรื่องของความสวยโดยธรรมชาติเนี่ยสำหรับเราอะ ถ้า completely 100% ธรรมชาติเราว่ามันค่อนข้างยาก คือมันก็คงมีอยู่ใน กลุ่มคนที่อยู่กับธรรมชาติมากๆไม่แม้แต่ว่าจะใช้ครีมบำรุงหรือว่าไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย ซึ่งเราอะไม่ค่อยเจอคนเหล่านั้น ในคนรอบตัวละกัน อย่างน้อยที่สุด คือก็ล้างหน้าเช็ด ทำความสะอาดหน้าเป็นปกติอาจจะไม่ได้แต่งหน้ามากแต่คนส่วนใหญ่ก็ดูแลผิวหน้าด้วยครีมนะคะคนที่เรารู้จักเนาะที่เป็นแบบคนรักสวยรักงามละกัน คนเหล่านี้ก็ยังคงมีการแบบดูแลผิวใน step แรกกันอยู่ routine ของ สกินแคร์ต่างๆเนี่ย มากน้อยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็แบบ10ขั้นตอนบางคนก็ใช้ครีมแค่ตัวเดียวแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเลเวลที่มัน up กว่านั้นเช่นการแต่งหน้าซึ่งการแต่งหน้าเนี่ย เราจะว่ามันเป็นความสวยที่ไม่ธรรมชาติก็ได้หรือธรรมชาติก็ได้คือบางคนอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าการแต่งหน้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะไม่ดูไม่ธรรมชาติตรงไหนแต่บางคนก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ธรรมชาติขนาดนั้นนี่จริงๆแล้วความธรรมชาติหรือไม่แค่ไหนอย่างไรอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะ define มันยังไงสำหรับเราอ่ะแต่งหน้าก็ไม่ได้ธรรมชาติขนาดนั้นแล้วนะซึ่งเราไม่ได้แอนตี้นะคะเราก็แต่งหน้าเหมือนกันอีก step นึงที่ up ขึ้นไปหน่อยอ่ะมันก็คือการเหมือนใช้เครื่องและการเครื่องใช้เข็มใช้อะไรที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปในผิวหน้ามากเช่นไม่ได้ใส่ซิลิโคนไม่ได้ใส่กระดูกส่วนอื่นการไปทำหัตถการเล็กๆน้อยๆคือมันก็แน่นอนมันไม่ได้ธรรมชาติอยู่แล้วมันทำให้ผิวหน้าของเราอะ แล้วก็รูปหน้าของเราอะเปลี่ยนแปลงได้ ที่ step สุดท้ายเลยก็คือการทำศัลยกรรม อันเนี้ยที่เราไม่ได้อยากที่จะมาพูด แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมาพูดแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าศัลยกรรมอะไรต่างๆทั้งหมดที่เราพูดมา มันเป็นเรื่องที่ common มากๆ ใครๆก็ทำ แล้วก็มันเป็นที่ยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนที่เราเป็นเด็กอะตอนที่แบบศัลยกรรมตาสองชั้น จมูกเข้ามาใหม่ๆอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ฟังดูแบบเกินเอื้อมสำหรับเรามากๆ โอเคเราอยากทำตาสองชั้นมาตั้งแต่เด็กๆ แต่เราก็รู้สึกว่า 1 มันน่ากลัว 2 เราไม่มีเงินแน่ๆอะไรเงี้ย จนกระทั่งวันหนึ่งที่คลินิกเกิดลดราคาขึ้นมาในช่วงโควิด ประกอบกับว่าคุณหมอเองก็แนะนำว่าควรทำนะอะไรเงี้ย แม่เรากับเราก็ตัดสินใจร่วมกันว่าก็ทำก็ได้นะ แล้วก็คลินิกก็อยู่ใกล้บ้านด้วย แล้วก็เป็นคลินิกที่ไว้ใจได้ ตอนนั้นเราก็ทำศัลยกรรมครั้งแรก และตอนนี้เป็นครั้งเดียวของเราก็คือการทำตาสองชั้น นอกจากนั้นเราแทบจะไม่ได้เข้าคลินิกเท่าไหร่เลย เรามีแบบทำผิวดูแลผิวบ้างนะคะ มีรักษาสิวตอนเด็กๆ ผลักวิตามินต่างๆบ้าง โบท็อกครั้งแรกของเราอ่ะ คือตอนที่เรา จะแต่งงาน ตอนนั้นก็ฉีดโบท็อกที่แบบที่หน้าผาก เพราะว่ามันเป็นรอย แล้วก็ฉีดตรงนี้นิดหน่อยอะไรเงี้ย อีกปีนึงถัดมาน่าจะทำ Ultraformer Ultraformer ก็คือแบบ ยกกระชับรูปหน้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นทิ้งระยะเวลาไปประมาณ 2 ปีเลย ตอน เมื่อประมาณ 2 เดือนก่อนหน้า เราอะรู้สึกว่าร่อง <laughs> คือรอยตรงเนี้ยมันชัดมากมากมากจนถึงขั้นว่าแบบมันทิ้ง มันแบบพอทำหน้าปกติตรงนี้เป็นรอยแหละ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากทำโบท็อกซ์เราอยากฉีดโบท็อกซ์แหละ เราก็เลยไปปรึกษาเพื่อนปรึกษาใครหลายๆคนก็โอเค เจอที่ไปฉีดโบท็อกซ์ที่มันแบบ ราคาไม่แพงมาก แล้วก็เขาไม่ได้ขายของมากอะไรเงี้ย ก็คือ Remedy Clinic นะคะ คุณหมอก็แนะนำดี ฉีดให้แบบอัดแน่นเต็มที่ ฉีดยกกระชับให้ด้วย แล้วก็ แนะนำให้ทำ Ultraformer ไปด้วย เพราะว่ารูปหน้าเริ่มหย่อนคล้อยแล้ว ซึ่งเราเคยทำมาก่อนหน้านั้นแล้ว เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหม่มาก เราก็เลยทำ แล้วก็ตอนนั้นมีโปรโมชั่นที่โอเคด้วย อันนี้ทำที่ Remedy Clinic นะคะ ยกกระชับด้วย Ultraformer เจ็บนิดหน่อย บวกกับฉีดโบท็อกซ์ด้วย คือมันเป็นอะไรที่ทนได้สำหรับเรานะ แล้วก็ทีนี้ผ่านมา 2 เดือน วันนี้จริงๆแล้วอะเราไปทำ Volnewmer เนี่ยต่างจาก Ultraformer คือเขาไม่ได้ทำงาน แบบเดียวกันอะคือ Ultraformer มันเป็นการยกกระชับ ผิวหนังในชั้นลึกอะนะคะ มันช่วยทำให้ลดความหย่อนคล้อยของใบหน้า แต่ทีเนี้ยอย่างหน้าเราอะมันเกิดว่าเรามีไขมันอยู่บ้าง แล้วก็ผิวหนังชั้นนอกอะมันมีความหย่อนคล้อย แบบที่ Ultraformer อาจจะไม่ได้ช่วย เพราะฉะนั้นพอมันเหมือนแบบ คือจริงๆแล้วหน้าเราอะตอนแรกมันก็มีความหย่อนคล้อย เดี๋ยวเราจะหารูปมาให้ดูแล้วกัน แล้วทีนี้พอทำ Ultraformer ผ่านไปแบบเดือน2เดือนอะมันเห็นแล้วว่าแบบ หน้ามันยกขึ้น เพราะมันต่างจากก่อนที่ทำ แต่พอ มาที่อีกคลินิกหนึ่ง ซึ่งก็คือ Rapalis Clinic นะคะ อยู่ตรงปากเกร็ด อยู่ตรงแบบ Crystal PTT อันเนี้ยคือคุณหมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดทำ Ultraformer มาแล้วอะมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ Volnewmer มันช่วยสลายไขมัน แล้วก็ทำให้ผิวตรงเขาเรียกว่าอะไร ผิวชั้นนอกอะทำให้ผิวชั้นบนอะมันละเอียดขึ้น ก็คือกระชับพวกแบบผิวข้างนอก แล้วก็ช่วยสลายไขมัน ก็มันเหมือนทำงานคนละชั้นผิวกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำงานไปด้วยกันได้ แล้วทีเนี้ย คุณหมอก็แนะนำดีมากๆเลยนะคะ คือเขาบอกว่า คือมันยิงเป็นช็อต แล้วทุกคนอะไม่ได้จำเป็นจะต้องยิงช็อตเยอะขนาดนั้นเพื่อที่จะแบบทำให้มันเกิดความแบบเล็กลงไปอีก คือพื้นที่หน้าสำคัญต่อการคำนวณช็อต แล้วก็คุณหมอเขาก็จะช่วยคำนวณให้ และทีนี้ ถ้าเกิดว่ามี concern อะไรอะสามารถบอกเขาได้เลย อย่างเช่นเราอะบอกว่าเราไปแบบฉีดโบท็อกซ์มานะตรงนี้ แล้วก็ ยกตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไปแล้ว เขาก็เกลี่ยช็อตตามปัญหาของแต่ละคน อย่างเช่นตรงเนี้ยเราไม่ได้มีเหนียงเยอะ เขาก็ไม่ได้ยิงตรงคอเยอะ แต่เขายิงให้นะ แล้วก็ ตรงเนี้ยยิงให้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้เยอะหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือไขมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ชาไหมตอนนี้
นิดนึง
เป็นยังไงบ้างแล้ว
รู้สึกเย็นๆที่หน้ารู้สึกเหมือน
อือฮึ
จะชาในอีกไม่นาน
อืม
เวลาแบบเช็ดอะมันเหมือนแบบ เหมือนเป็นหน้าเราแต่ไม่ใช่หน้าเรา
อันนี้แค่อุ่นๆอุ่นๆไหม
โอ้โหไม่รู้สึก
มันจะอุ่นความรู้สึกมันจะประมาณ0 ถึง 1แต่มันจะไม่ได้ร้อนมากแค่เฉยๆ
ความรู้สึกคือ Ultraformer อ่ะมันจะมีความเจ็บเพราะมันเหมือนแบบยิงแบบ เหมือนยิงเลเซอร์เข้าไปอะไรเงี้ย แต่ว่า Volnewmer อ่ะมันเป็นเหมือนแบบคลื่นความร้อนมากกว่า ความรู้สึกเวลายิงไปเรื่อยๆมันจะร้อนมากขึ้น ซึ่งก็สามารถบอกคุณหมอได้ว่า มันรู้สึกร้อนแล้วอะไรเงี้ย ก็เขาก็จะเปลี่ยนจุดไปยิงให้หรือว่าพักไปนิดนึงมันก็จะลดความร้อนลง เรารู้สึกว่ามันสบายมากๆ มันเหมือนแบบนี่ทำหรือยัง แต่ก็รู้สึกนะว่าผิวมันแบบ เนี่ยมันกระชับมากขึ้นจากการจับนะ แต่มันไม่ได้แบบ โอ้โหกระชับจนแบบที่สุดชัดที่สุดอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับผิวหน้าของแต่ละคนด้วย แล้วก็2อย่างเนี้ยค่ะ มันจะมีอายุอยู่ประมาณแบบ6เดือนถึง1ปี มันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเรา สภาพผิวหน้าสภาพร่างกายของเราด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าสูบบุหรี่กินเหล้าหรือว่ากินน้ำตาลเยอะแน่นอนว่าผิวของทุกคนอะก็จะโทรมขึ้นได้เร็วมากกว่า มันก็เลยทำให้เราวันเนี้ยจริงๆเราทำเสร็จแล้วเราก็ไปกินไอติมแล้วเราก็อยากกินอย่างอื่นอีกมากมายเลย แต่ว่าเราก็ตระหนักได้ว่าเฮ้ยเราไปทำสิ่งนี้มา เราจะทำให้มันเสียเปล่าไม่ได้เราตอนแรกเราจะ หาอะไรดื่มนิดนึงก็แบบ เฮ้ยเกรงใจตัวเองไม่อยากให้แบบว่าผลลัพธ์ มันหายไปเร็วแล้วก็เลยเหมือนคิดมากขึ้นว่าเวลาจะกินอะไรจะดื่มอะไรอะไรเงี้ยก็ดีนะ มันก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นด้วย กลับมาที่เรื่องความสวยด้วยเทคโนโลยีของเรา ในสายตาเรานะมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะสวยด้วยความธรรมชาติหรือว่าด้วยเทคโนโลยีอะ อย่างแรกที่ต้องนึกถึงเลยคือความพอใจของตัวเอง พอใจในตัวเองหรือยัง คือมันแก้ได้หลายแบบนะคะ ความไม่พอใจในตัวเองรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอยังไม่น่ารักพอหนึ่งคือเปลี่ยนที่ทัศนคติมุมมองเราคิดว่าเราชอบตัวเองนะแต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราสวยว่าเราน่ารักว่าเราดีพอตามมาตรฐานของสังคมแล้วหรือยัง เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาใครเป็นมาตรฐาน นั้นเราไม่สามารถที่จะยึดตามแบบดาราได้อะเพราะว่า หนึ่งคือเราไม่รู้เราไม่เคยเจอเขาอันนั้นคือทุกอย่างที่เห็นในภาพอันนี้คือจริงหรือเปล่าสองคือเขาใช้รูปร่างหน้าตาที่เขาต้องเมนเทนอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราไม่ได้ทำเท่าเขาเพราะฉะนั้นเราจะไปสวยเท่าเขาถ้าพูดถึงความสวยแบบนั้นนะคะ เราก็คงไม่ได้สวยเท่าเขาเพราะว่าเราไม่ได้ทำเท่าเขาเราไม่ได้ดูแลเท่าเขาแล้วเราไม่ได้ใช้รูปร่างหน้าตาในการทำงานขนาดนั้น3คือเราจะเอาดาราคนไหนเป็นมาตรฐานนะมันตอนนี้คนดังมันหน้าตาหลากหลายมากๆมันไม่ได้ต้องแบบ สวยตามขนบอีกต่อไปแล้วอะ เราไม่รู้เหมือนกันว่า เราดีพอตามบรรทัดฐานของสังคมแล้วหรือยังแต่ ถามว่าเราพอใจในตัวเองไหมเราพอใจ แต่ต้องบอกว่ากว่าที่เราจะมาพอใจ ในตัวเองได้อะเราเชื่อว่าทุกคนต้องผ่านแบบศึกเหมือนกัน เพื่อนเราที่แบบเรามองว่าเขาสวยกว่าเราอะ เขายังมีความไม่มั่นใจในตัวเองเลยเว้ยทุกคนมันมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วคนเราสวยแค่ไหนมันมีความแบบเปรียบเทียบกับคนที่เรามองว่าเขาดีกว่าอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องต่อสู้กับตัวเองกว่าที่เราจะมาโอเคพอใจและในตัวเอง เราบอกว่าเราพอใจในตัวเองแต่เมื่อกี้เราก็บอกทุกคนเหมือนกันว่า เราเห็นริ้วรอยตรงเนี้ยแล้วเราก็อยากจะแก้ไขมันซึ่งเนี่ยแหละก็เลยนำไปสู่ อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อเรารู้สึกว่าบางอย่างมันแก้ไขได้อะเราก็ยอมที่จะแก้ไขมันเพราะเราไม่ได้ ติดว่าเราจะต้องสวยธรรมชาติขนาดนั้นเราทำตาสองชั้นมาแล้วอะมันจะธรรมชาติอะไรอีกเราไม่สามารถธรรมชาติขนาดนั้นได้อีกแล้วเราเป็นคนชอบแต่งหน้าเราใช้สกินแคร์เราทำตาสองชั้นเราทำหัตถการที่คลินิกคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าเรา เรามองว่าตัวเองธรรมชาติไหม เราเป็นธรรมชาติด้วย character ของเราอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะ เนี่ยสิ่งที่ทุกคนเห็นเราตอนเนี้ย คือเราเป็นแบบเนี้ย เราก็พูดกับ คนที่เราเจอหน้าตัวจริงใน character นี้ เพราะฉะนั้นธรรมชาติหรือไม่อะ เราคงไม่สามารถบอกทุกคนได้ว่า เราธรรมชาติกี่เปอร์เซ็นต์ หรือเราใช้เทคโนโลยีกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพูดตรงๆว่ามันไม่ได้ matter ขนาดนั้น พอพูดถึงความพอใจของตัวเองแล้วมันอดไม่ได้หรอกที่จะมีคนที่เขาวิจารณ์เรา หลายๆคนก็เจอว่าแบบคนรักของตัวเองก็วิจารณ์ว่าแบบเธอไปทำอันนั้นสิ เธออย่าแต่งหน้าเยอะ เธอ ไปควรจะทำอันนั้นบ้างนะ ดูแลตัวเองบ้าง เราเข้าใจนะว่าส่วนหนึ่งอะคนที่รักเราอะเขาก็อยากจะเห็นเราพัฒนาขึ้น อยากจะเห็นเราดูดี แต่ว่า เราคิดว่าฟังได้นะคะ เรื่องพวกเนี้ยเรารับฟังเขาได้ แต่ว่าอย่าลืมว่าความต้องการของเราก็ยังคงต้องเป็นที่หนึ่ง เราว่า ทุกคนจำเป็นจะต้อง balance มันแหละ balance ความต้องการของตัวเอง เราอยากจะเปลี่ยนไหมอะ เราอยากจะฟังเขาไหม หรือว่าเอ้ยฟังเขานิดนึงก็ดีนะ เพราะเราไม่ได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่เลย เราคิดว่าฟังเอาไว้ก็ไม่เสียหาย ถ้ามันทำให้เราอะ พัฒนาขึ้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าทำเท่าไหร่มันก็ไม่พอสักทีอะ มันอาจจะต้องกลับมาคิดแล้วว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเรามีความสุขกับความดีไม่พอสักทีนี้หรือยัง ถ้าเราโอเค เราชอบ เราอยากจะแบบ challenge ตัวเองไปเรื่อยๆ ต้องดีมากกว่านี้ ดีมากกว่านี้ไปเรื่อยๆอะ อันนั้นเป็นความสุขของ คุณ เราไม่สามารถที่จะมาบอกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ชีวิตที่ดี ไม่สามารถที่จะพูดแบบนั้นได้ เราคิดว่าทุกคน ต้องฟังตัวเอง มากกว่าฟังคนอื่น ถ้าเกิดว่าพอใจแล้วชอบแฟนที่บอกให้ทำนู่นทำนี่ เฮ้ย คนเราไม่เหมือนกัน โอเค คุณอยู่ได้ ก็ดีนะ แต่ สำหรับเราอะ เราไม่ชอบให้ใครมาบอกว่าแบบต้องทำอะไรอะ หรือบางทีอะ เวลาที่แฟนเราบอกว่า ไม่ต้องแต่งหน้ามาก หรือว่าแบบไม่ต้องทำอะไรหรอก ดีแล้ว คือเราก็ขอบคุณเขานะ ขอบคุณเขามากๆเลยที่แบบเขาชอบเราที่เราเป็นแบบนี้ แต่บางครั้งอะ เราไม่ได้ทำเพื่อใครเลยเว้ย เราแค่อยากทำ บางทีเราแค่อยากนั่งแต่งหน้า เราสามารถออกจากบ้านด้วยหน้านี้ได้นะ แล้วก็ทาแบบครีมกันแดดหน่อย เราสามารถออกจากบ้านด้วยหน้านี้ได้จริงๆ แต่บางครั้งที่เราแต่งหน้าเพราะว่า เราเพลินอะ เราแบบเฮ้ยทาไปเรื่อยๆ เขียนนิดหน่อย ทำไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ อ้าว ครบทั้งหน้าแล้ว สนุกดี ไม่ได้ติดกับความจริงหรือไม่จริง ของภาพลักษณ์ขนาดนั้น เราว่าคนที่ใส่ใจเรามากพอ เขาจะ อ่านตัวตนเรา ภายใต้ สิ่งที่เขาเห็นได้เอง แต่ถ้าเขา เหนื่อยเกินที่จะทำมันไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา เราไม่ได้เดือดร้อนกับเรื่องนั้น ก็จริงๆแล้วคำตอบของเรามันคือเราไม่ได้เห็นว่าประเด็นของสวยด้วยธรรมชาติหรือว่าด้วยเทคโนโลยีมันจำเป็นจะต้องคิดถึงขนาดนั้นน่ะ เราคิดว่าตัวคุณคุณเลือกเอง สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากกว่าคือความเป็นตัวเอง ความเป็นตัวตนของคนคนนั้น ไม่ได้บอกว่าการเป็นตัวเองมันคือการแบบแสดงออกคิดอะไรก็พูดจนไม่ได้แคร์คนอื่น คนเรายังคงจะต้องคิดถึงคนฟังหรือว่ารักษามารยาทอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ การเป็นตัวเองมันหมายถึงว่ารู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร รู้ว่าสถานการณ์ไหนควรจะรักษาสเปซของเรา เราคิดว่า สิ่งนี้น่าจะสำคัญมากกว่าหน้าที่ศัลยกรรมหรือไม่ หรือว่าผ่านหัตถการอะไรมาบ้าง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรา คำตอบของเรามันดีไหมนะ เราได้พูดอะไรที่แบบ ไม่ครบไปหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่านี่ก็เป็นความเห็นของเราละกันค่ะ เราคิดว่า ถ้าคุณมีความสุขที่จะทำอะไรกับตัวเองทำได้เลยนะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คืออย่า มากจนเกินไปจนแบบเป็นหนี้เป็นสินละกัน สองก็คือ อย่ามากจนเกินไปจนหมกมุ่นกับมัน แล้วลืมด้านอื่นๆของชีวิตไป เพราะว่าชีวิตเรายังมีหลายด้านนะคะ ให้เราสนุกกับมันเนาะ อันนี้ก็เป็นสั้นๆละกัน หุยไม่สั้นเลยอะที่อัดไว้เนี่ยมันยาวมาก แต่ว่าก็ดีใจที่ได้พูดเรื่องนี้สักที แล้วก็พูดแบบไม่มีสคริปต์เลยอะ ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องอะไรหรือว่าสร้างความเข้าใจผิดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมาได้ เราจะพยายามอธิบายให้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นแล้วกันในคอมเมนต์ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ ซีรีส์นี้ Beauty with Age ค่ะ